เอากราบสวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็ลุงพันชาวนา channel ได้มาฮดส่งเอ่อลุงเนาะเป็น อ้ายของแม่ พี่น้อง มื้อนี้ก็สิได้ฮดส่งเพิ่นฮักเพิ่นซ้ำพ่อซ้ำแม่พุ่นแหละพี่น้อง
สมมาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเอาประเพณี ลาวเฮาปีใหม่นี่ ลูกหลานมาสมมาพระคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเอ้ยประเพณีลาวเฮา
เออใบละใบละพันใบละพัน
ฮ่า
สองพัน ได้หลายเติบได้ไป ไปแต่งเอาไปแต่งเอา
ได้อยู่เลย
ไปแต่งเอา
ไปแตกได้จักได้จักร้อย
เอาเอาบัดนี้
เมื่อเราได้
เอาบัดนี้
เมื่อเราได้
เออฟ้องกันเลย
เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อนี่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่ไสอยู่ไสกะ
หมอนั่นบ่ได้มาบ่ ไม่
เบิ่งนี่พี่น้องลูกหลานกับพุ่นน่ะ
มันจะฟ้องกันตัวเองเราคนนี้
อ่า
มีอย่างเดียว